วันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมง นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีปิดและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้รับการฝึกอบรม โครงการพระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กรมพระราชทัณฑ์ เพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มนักโทษ มีความรู้ความเข้าใจ ส่งเสริมทักษะทางการเกษตร โดยสามารถบริหารจัดการพื้นที่สำหรับการเกษตรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านอบรม ณ เรือนจำจังหวัดลำพูน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 8 โมงครึ่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ดำเนินการตรวจหาสารเสพติด ข้าราชการและบุคลากรในหน่วยงาน ครั้งที่ 1 จำนวน 13 คน ตามนโยบายการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้สถานที่ทำงานเป็นพื้นที่ปลอดยาเสพติด ตามเกณฑ์โรงงานสีขาว ผลการตรวจไม่พบสารเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน เป็นผู้ดำเนินการตรวจหาสารเสพติด วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมง นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางสิงห์ทองวังหมื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 5 และหน่วยฝึกอบรม เทศบาลเมืองลำพูน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ประชุมหารือทำกิจกรรม เข้ามอบของขวัญปีใหม่ 2564 ผู้ใช้แรงงาน ภายใต้แคมเปญ ฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงาน โดยมีกิจกรรมดับเพลิงขั้นต้น และหลักสูตรอพยพหนีไฟ เพื่อเป็นของขวัญให้กับผู้ใช้แรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมงถึง 4 โมง จำนวน 2 รุ่น ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกาดสมานชัย วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาบ่ายโมงครึ่ง นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมประชุมคณะทำงานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดลำพูน ครั้งที่ 10 2564 โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมจามเทวีชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดลำพูน
กรมสวัสดิการ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมง นางสาววิสายะแมคคาน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และนางสาววรัมพรจำปาโชค ร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ศูนย์ปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองลำพูน และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองลำพูน ดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และตรวจสารเสพติดในร่างกายของพนักงานบริษัท PTK Multi Service จำกัด จำนวน 99 คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามโครงการโรงงานสีขาว มาตรฐานการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ
ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาบ่ายโมงครึ่ง นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดลำพูน ครั้งที่ 1 2564 โดยมีนายวรยุทธ์ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหริภุญชัย ศาลากลางจังหวัดลำพูน
สมานสมัครตรี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้าง
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9 โมง นายกมลพันธ์แก้วดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับทีมตรวจบูรณาการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน ประจำปี พ.ศ. 2564 ในพื้นที่อำเภอบ้านธิ และอำเภอเมืองลำพูน จำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างจำนวนทั้งสิ้น 49 คน แยกเป็นแรงงานไทยจำนวน 21 คน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 28 คน
ตามแต่จะต้องการยืนหยัดมั่น
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 10 โมง นางถาปณี ลวรากุล นิติกรชำนาญการ และนางสาวชนัญชิดา สาธกลาง นักวิชาการแรงงาน และเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดลำพูน ร่วมบูรณาการ การดำเนินการรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ กลุ่มปักถุงผ้า และปักลวดลายด้วยลูกปัด ตำบลประตูป่า ตั้งอยู่ศาลาอเนกประสงค์ จำนวน 13 คน ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามกิจกรรมพัฒนาระบบการบริหารจัดการ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน
แรงงานสมัครสมัครไม่